คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Torqeedo รุ่น Cruise สี่จุดศูนย์ TL นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบถือท้ายชนิดหางยาวค่ะ เมื่อเริ่มต้นการทำงานนะคะ จะต้องทำการเปิดแบตเตอรี่ก่อนค่ะ โดยภายในกล่องแบตเตอรี่นะคะ จะมีแบตเตอรี่ สวิตช์แบตเตอรี่ และเครื่องชาร์จโซลาร์เซลล์นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะหมุนสวิตช์แบตเตอรี่ไปที่เครื่องหมาย on ก่อนค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูที่หน้าจอของเครื่องยนต์กันค่ะ โดยที่หน้าจอของเครื่องยนต์นะคะ จะประกอบไปด้วยหน้าจอและ Emergency Switch สีส้มนั่นเองค่ะ สำหรับปุ่มที่หน้าจอนะคะ จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันค่ะ ปุ่มแรกคือปุ่ม On Off ปุ่มที่สองนะคะ คือปุ่ม Cal ค่ะ และปุ่มที่สามนะคะ คือปุ่ม Set Up และเมื่อเราต้องการใช้งานนะคะ เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม On Off Switch ค้างเอาไว้นะคะ จนกว่าหน้าจอจะติดแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าแต่ละบรรทัดบนหน้าจอบอกค่าอะไรกับเราบ้างค่ะ บรรทัดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือค่ะ บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นระยะทางคงเหลือที่เราสามารถวิ่งได้ที่ความเร็วนี้นะคะ และบรรทัดที่สามคือความเร็วของเรือค่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะคะ จะบอกถึงกำลังไฟฟ้าหรือกำลังวัตต์ที่เรากำลังใช้งานอยู่ในขณะนี้ค่ะ และสีส้มนี้คือ Emergency Switch ค่ะ ที่ทางเราอยากจะแนะนำให้ผู้ขับเรือนำสายคล้องไว้กับข้อมือของท่าน ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุผู้ขับเรือตกน้ำหรืออุบัติเหตุอื่นใดที่ท่านต้องการหยุดเรือกระทันหัน หากสวิตช์สีส้มตัวนี้หลุดออกจากตัวเครื่องยนต์แล้ว เครื่องยนต์จะตัดการทำงานอัตโนมัติค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้ประกอบไปด้วย สาม เกียร์ด้วยกันค่ะ เดินหน้า เกียร์ว่าง และถอยหลัง สำหรับตำแหน่งตรงกลางคือเกียร์ว่างค่ะ เมื่อบิดไปทางขวาคือเดินหน้า และบิดไปทางซ้ายคือถอยหลังค่ะ ต่อไปคือวิธียกหางเครื่องยนต์นะคะ ท่านสามารถบิดสวิตช์สีส้มตัวนี้มาในตำแหน่ง Unlock ค่ะ หลังจากนั้นก็ยกหางเครื่องยนต์ขึ้น จะมีเสียงดังแกลกนะคะ แปลว่าเข้าล็อกแล้ว แล้วหลังจากนั้นเมื่อท่านต้องการเอาหางเครื่องยนต์ลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ท่านสามารถทำได้โดยการยกเครื่องยนต์ขึ้นเล็กน้อย และค่อยๆปล่อยเครื่องยนต์ลงสู่ตำแหน่งเดิม และบิดสวิตช์สีส้มด้านหน้านั้นกลับมาในตำแหน่งล็อกเช่นเดิมค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จสิ้นแล้วท่านสามารถปิดเครื่องยนต์โดยการกดปุ่ม on off ค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะดับและขึ้นคำว่า off นอกจากปิดสวิตช์เครื่องยนต์แล้วท่านจะต้องทำการปิดสวิตช์แบตเตอรี่ภายในกล่องเก็บแบตเตอรี่ด้วยค่ะ โดยการหมุนสวิตช์แบตเตอรี่ไปที่ตำแหน่ง off เพื่อเป็นการปิดระบบของแบตเตอรี่ค่ะ กล่องสีเหลืองใบนี้คือกล่องเก็บตัวชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งภายในประกอบไปด้วยตัวชาร์จแบตเตอรี่และหัวปลั๊กตัวเมียแบบกันน้ำนะคะ สำหรับไว้ให้ท่านตัดต่อเข้ากับไฟฝั่งของท่านค่ะ และนี่คือขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ เริ่มจากถอดปลั๊กซ็อกเก็ตระหว่างแบตเตอรี่และเครื่องยนต์ออก นำปลั๊กซ็อกเก็ตของแบตเตอรี่ต่อเข้ากับตัวชาร์จแบตเตอรี่ หลังจากนั้นท่านก็นำปลั๊กตัวผู้จากตัวชาร์จนะคะ ต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียที่เราได้ส่งไปให้ท่านตัดต่อเข้ากับไฟฝั่งของท่านค่ะ ซึ่งปลั๊กทั้งสองตัวนี้เป็นปลั๊กชนิดกันน้ำ ซึ่งท่านสามารถดูสถานะการชาร์จได้จากตัวนี้นะคะ มี สาม สถานะด้วยกันประกอบไปด้วยสีแดงคือไฟต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองไฟอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสีเขียวคือแบตเตอรี่เต็ม ซึ่งเมื่อแบตเตอรี่เต็มระบบจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่อู่ต่อเรือบริษัท MariArt ประเทศไทยจำกัดค่ะ